ฮือฮา พายัค ศรีพนม MVP บอลเจ็ดสี ส่อมีสิทธิ์เล่นทีมชาติไทย ก่อนหน้านี้ทีมชาติลาวประกาศเรียกตัวพายัค ศรีพนม แข้งจอมทัพ กัปตันทีมอบจชัยนาทติดทีมชาติลาว ชุดลุยศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ หลังเจ้าตัวสร้างผลงานโดดเด่นกระหึ่มบอลไทย พาอบจชัยนาทพลิกชนะ หมอนทองวิทยา คว้าแชมป์บอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ณ สนามศุภชลาศัย ที่ผู้ชมแห่เข้าไปชมเกมอย่างล้นหลาม พร้อมกับพายัค ศรีพนม คว้า MVP รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ สำหรับพายัค ศรีพนม ถือเป็นนักเตะมากความสามารถ มีทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวสะเทือนวงการฟุตบอลลาว เมื่อเพจ สุวรรณอินระบุว่า พายัค ศรีพนม จอมทัพตัวความหวังทีมชาติลาว อาจมีสิทธิ์เล่นให้ทีมชาติไทย โดยข้อมูลอ้างว่า พายัคเกิดในโรงพยาบาลนายาอามจังหวัดจันทบุรี พ่อแม่เป็นชาวลาวที่มาทำงานในไทย แตกต่างจากความเข้าใจเดิมที่เชื่อว่าเกิดและเติบโตในสปปลาว ข้อความระบุว่า เกิดในไทย น้องเกิดที่โรงพยาบาลนายาอามจังหวัดจันทบุรี แต่พ่อแม่น้องเป็นชาวลาวที่มาทำงานอยู่ที่ไทย น้องเลยมีสัญชาติไทย โรงเรียนแรกที่น้องเรียน โรงเรียนวัดหนองแหวน น้องมีแววในการเล่นฟุตบอล ครูเบียร์ที่เป็นครูพละคนแรกของน้อง พาน้องเข้าแคมป์โพลิกายยูไนเต็ด น้องอยู่ในแคมป์เดินสายแข่งฟุตบอลเด็กตามรายการ โดยมีผู้ฝึกสอนชื่อ โค้ชโป้ง และโค้ชมด จนน้องอยู่ชั้นป หก จะเข้าสู่ม หนึ่ง โค้ชมดเป็นเพื่อนกับโค้ชอ้อน และได้พาน้องไปคัดตัวที่โรงเรียนอบจชัยนาทจนน้องติด และได้เรียนอยู่อบจชัยนาทจนถึงปัจจุบัน บิ๊กเป็นเด็กน่ารัก มีวินัย มีความมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และเป็นที่รักของใครหลายคนในพื้นที่ตำบลกระแจ อำเภอนายาอาม นี่คือข้อมูลคร่าวๆที่พอทราบมา ตามข้อมูลนี้การเกิดในประเทศไทย อาจทำให้เขามีสิทธิ์ขอสัญชาติไทยได้ตามกฎหมาย และอาจเปิดโอกาสในการเล่นให้ทีมชาติไทยในอนาคต อย่างไรก็ตาม สื่อหลายสำนักรายงานว่าพายัค ศรีพนม เคยเปิดใจอยากจะเล่นทีมชาติไทยเช่นเดียวกัน พายัคได้รับรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่า MVP ฟุตบอล เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า และถูกเรียกตัวติดทีมชาติลาวชุด ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกซีเกม สองพันยี่สิบห้า แม้ว่ามีกระแสข่าวเรื่องการเกิดในไทย แต่ข้อมูลทางการและบทสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ ยังยืนยันว่าพายัคมีสัญชาติลาว และติดทีมชาติแล้ว หากต้องการเล่นในทีมชาติไทยจริง การขอสัญชาติไทยต้องดำเนินการตามคุณสมบัติและขั้นตอนอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการ บทสรุปของพายัค ศรีพนมจะเป็นอย่างไร